เหรียญ5 บาทแบบนี้ใครมีบ้างเนาะ ใครมีเก็บสะสมเหรียญขององค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 นำขึ้นมาดูไปพร้อมๆกัน
ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าเอาละวันนี้นะครับกษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับเหรียญชนิดราคา 5 บาทที่หลายๆท่านนั้นมีการเก็บสะสมกันหลายๆท่านนั้นมีการนำเอาออกมาแจกจ่ายซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในตลาดนักสะสมนะครับพี่น้องวันนี้จะเป็นอย่างไรก็ฝากให้ทุกๆท่านติดตามกันได้ในคลิปนี้ให้ละเอียดนะครับเราจะนำข้อมูลของเหรียญกษาปณ์เหล่านี้นะครับเอามาตีแผ่ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาให้ได้รับข้อมูล เรื่อง เกี่ยวกับเหรียญ เหล่านี้กันนะครับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนั้นผลิตขึ้นมาหลายยุคหลายสมัยนะครับพี่น้อง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 เป็นต้นมานะครับเหรียญเหล่านั้นได้ครองถึง ตลาดนักสะสมกันนะครับเนาะเรื่องราคาการซื้อขายแลกเปลี่ยนถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาที่สูงนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญของรัชกาลที่ 5 ก็ตามนะครับรัชกาลที่ 9 ก็ดีเนาะ ก็ ถ้าใครเล่นเหรียญนะครับใครเล่นใครที่ติดตามเรื่องราคาเรื่องการตลาดแล้วก็คงจะรู้ดีว่าปีพ.ศ.ใดที่มีราคาที่สูงนะครับปีพ.ศ.ใดที่น่าเก็บแต่ยังไม่มีราคาอันนี้ก็ต้องไปศึกษานะพี่น้องต้องไปศึกษาดูกันให้ดีว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราจะเอามาใช้ในการเก็งกำไรเราต้องเอาปีพ.ศ.ใดนะครับเหรียญแบบไหน แต่ถ้าเกิดว่าเราจะนำเอามาใช้ในการเก็บสะสมแล้วก็เรา สามารถเก็บสะสมได้แบบใดบ้างนะครับพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาเก็บเพื่อการออมแล้วก็อันนั้นเก็บไปเถอะนะครับพี่น้องเก็บไปเถอะเนาะมันไม่บูดไม่เน่าไม่เสียเนาะพี่น้องเป็นผลดีกับเราในโอกาสข้างหน้าในอนาคตนั่นเอง เรามาที่เหรียญชนิดราคา 5 บาทกันเนาะด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชนะครับพี่น้องดูถึงความสวยสดงดงาม นะครับชนิดราคา 5 บาทนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับที่ผลิตตั้งแต่ปี 31 ถึงปี 51 นะพี่น้อง เราจะเห็นได้ในลวดลายต่างๆที่มีความโดดเด่นนะครับส่วนปี ตั้งแต่ปี 47 นะครับปี 47 ถึงปี 51 เนี่ย รู้สึกว่าลวดลายของเขานั้นจะ สูงและไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่นะครับตั้งแต่ปี 47 ถึงปี 51 นะ ส่วนปีตั้งแต่ปี 31 ถึงปี 46 ถือว่ามีความสวยงามมากนะครับไม่ว่าจะเป็นลวดลายหรือว่า อะไรต่างๆเนาะจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะพี่น้องก็ลองเอาปี51เอามาส่องดูทางด้านพระอุโบสถดูนะครับ จะเห็นว่าลวดลายของเขานั้นมันคมแต่มันไม่ค่อยจะมีความสวยงามสักเท่าไหร่นะครับคมอยู่แต่ไม่ค่อยสวยงามนะครับไม่เหมือนกับรุ่นเก่าๆเนาะ ภายในวงขอบนี้ก็จะเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมนะครับเหรียญชนิดราคา5 บาทรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนาะจะเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมด้านในนะครับส่วนวงขอบด้านนอกก็จะเป็นลักษณะ เฟืองหยาบนั่นเองภายในวงขอบระบุภูมิพลอดุลยเดชนะครับ จะเหมือนกันของเหรียญ5 บาทและรัชกาลที่9นั่นเองนะครับ ส่วนการดูว่าสึกหรอไม่สึกหรอนะครับพี่น้องสามารถดูได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปตีประเมินสภาพอะไรหรอกนะครับเชื่อในสายตาตัวเองนะพี่น้อง มีความเชื่อหน่อยมีความมั่นใจในตัวเองสักหน่อยหนึ่งเนาะ นะครับ ต้องมีความมั่นใจนะครับทำอะไรต้องมีความมั่นใจ นะครับพี่น้องบางคนไม่มีความมั่นใจเลยต้องเอาไปให้ร้านนู้นร้านนี้เขาประเมินสภาพ นะครับไม่จำเป็นนะพี่น้องดูแค่ตาตัวเองยังไม่รู้ว่าสภาพเหรียญของตัวเองนั้นเป็นยังไงนะครับ ต้องหัดดูนะพี่น้องหัดดูบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับกลางเหรียญนั้นเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองนะครับซึ่งวัดเบญจมบพิตรนั้นก็ถือว่าเป็นสถานโบราณนะครับถือว่าเป็นสถานที่โบราณเนาะ ก็คือมาตั้งแต่หลายยุคหลายสมัยนะครับบูรณปฏิสังขรณ์มาหลายชั่วอายุคนเลยทีเดียวนะครับแต่ไม่ระบุว่า วัดแห่งนี้สร้างกันนะครับก่อสร้างกันขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ.ใดนะครับยังไม่มีระบุนะครับแต่มีการ บูรณปฏิสังขรณ์มาหลายยุคหลายสมัยพอได้เช่นเดียวกันจนมาเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเท่าทุกวันนี้นะครับพี่น้องชนิดราคา5 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับหลายๆท่านมีการเก็บสะสมปีพุทธศักราช 2543 เช่นเดียวกันนะครับปี 43 นั้นถึงแม้ราคาจะไม่สูงนะครับแต่ก็มีความสวยงามมีคุณค่าทางจิตใจนะครับหลายๆคนไม่ได้เกี่ยงว่าเฮ้ยเป็นปีพ.ศ.ใดขอให้เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็เก็บได้ทุก เหรียญเลยทีเดียวนะครับพี่น้องนั่นคือชีวิตของนักสะสมตัวจริงนะครับแต่ของคนที่ เก็บแค่ความฉาบฉวยเนาะ จะเอามาใช้ในการเก็งกำไรต่างๆนั่นเองเนาะก็คือ เขาพูดอย่างไรก็ไปกระโดดไปเอาแบบนั้นนะครับพี่น้องแบบนั้นเสี่ยงนะครับเสี่ยงเราไปบางเหรียญนั้นมีราคาที่สูงเนาะเราซื้อมาในราคาที่สูงแต่ขายได้ในราคาที่ต่ำก็ไม่ไหวเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ดุลพินิจของตัวเองให้ดีนะครับพี่น้อง เหรียญราคาต่างๆพระเครื่องต่างๆนะครับราคานั้นมีขึ้นมีลงอยู่ที่ฝีปากของคนสองคนเท่านั้นเองเนาะ อันนี้ฝากไว้เป็นแง่คิดนะครับราคาที่แท้จริงของเขาก็คือราคา5 บาทหน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับพี่น้อง ส่วนการซื้อขายได้ในราคาที่สูงนั้นก็ถือว่าเป็นดอกเบี้ยดอกผลกำไร ในเหรียญปีพ.ศ.นั้น นะครับ ปีพ.ศ. 2543 ผลิตออกมาถึง 146,920,000 เหรียญนะครับผลิตออกมาเยอะนะครับ ผลิตเยอะๆแบบนี้ราคาของเขาคงจะไม่เยอะนะครับUNC เขาประเมินเอาไว้ที่70 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่การซื้อขายไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะพี่น้องเกินหน้าเหรียญเพียงแค่ไม่กี่สตังค์ นะครับเกินหน้าเหรียญเพียงแค่ไม่กี่สตังค์เหรียญ UNC ก็เพียงแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นเอง นะครับ UNC ที่เราไป แลกเปลี่ยนกับ ทางกรมธนารักษ์นะครับออกมาก็เพียงแค่ไม่กี่บาทเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าเราจะเก็บเอาไว้เพื่อการเก็บสะสมในอนาคตข้างหน้านะครับเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานในวันข้างหน้าก็สามารถเก็บได้ทุกรุ่นทุกปีพศนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปใช้ในการเก็งกำไรแล้วก็เราต้องดูที่ปีพศการผลิต ราคาความหายาก สภาพนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับเหรียญสะสมทุกรุ่นทุกปีพศนะครับทุกเหรียญมีราคาในตัวของเขาอยู่แล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ